หรือกับข้าวครัวข้าวครัวนะครับ
ร้านขายเครื่องขายเครื่องสำอางชั้นนำทั่วไปนะครับในราคาซองละสามสิบเก้าบาทแต่เมื่อนี้
เฮากสิต่อแถว เป็นระเบียบเรียบร้อยดีมาก นะเป็นเป็นเอกลักษณ์บรรลุเราเป็นเอกลักษณ์
มาให้พี่น้องเข้าไปประหยัด สามซองหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะครับเจลครีมศรีจันทร์ครีมหน้าฟู
ปกตินี่ถ้าของฟรีนี่คือหุ้มกันอย่างเดียว นะอันนี้น้องจะต่อแถวนะครับ
กู้ผิวแข็งแรง
นี่ก็จะต่อแถวกันแบบนี้
ล็อก ความชุ่มชื่นให้แก่ผิวพรรณได้ตลอด
อันนี้คือ
เจ็ดสิบสองชั่วโมง
เบื้องหลังนะครับเบื้องหลังก่อนก่อนทำการแสดง
นะครับเฮ็ดให้ผิวหนาเข้าฉ่ำ
นี่จากที่
อยู่เป็นประจำใช้เป็นประจำแล้วน่าจะขาวใสอย่างเป็นธรรมชาตินะครับปกติราคาซองละสามสิบเก้าบาทตาม ห้างสรรพสินค้าทั่วไปร้านขายเครื่องสำอาง บูธตามบูธตามช็อปต่างๆนะครับแต่วันนี้หน้าเวทีซองละสามซองหนึ่งร้อยบาท นะครับเอามาให้พี่น้องได้ลองใส่กันแล้วฝากผลิตภัณฑ์บอสแคร์แชมพูด้วยนะครับวันนี้ไม่มีบูธ ประกาศจากคณะเจ้าภาพเด้อเพิ่นมาเพิ่นปูสากจองไว้แล้วสงวนลิขสิทธิ์ให้เจ้าภาพแม่มองของเจ้าภาพห้ามง่ายว่าสันว่า <laughs> เอาเมื่อนี้สถานที่ว่าต้องห่วงครับพี่น้องเลยสะดวกสบายฟังล่ำอย่างมีความสุขความสบายใจนะครับเจ้าภาพเพิ่นได้หาได้ให้โอกาสหมอลำใจเกินร้อยมาสมโภชในงานของเพิ่นให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันฟรีซึ่งหาโอกาสได้ยากนะครับถือว่าเจ้าภาพมีศรัทธาหลายศรัทธามากพอจังจัดงานได้ยิ่งใหญ่ขนาดนี้พี่น้องได้มากินมาทานมามวนมีความสุขทั้งสายหูสายตากันแบบฟรีๆเบิ่งหมอลำวงใหญ่นะครับถือว่าบ่ธรรมดาพี่น้องนะครับอนุโมทนาบุญนำคณะเจ้าภาพเฮา
เอาขึ้นได้น้ำนี่
ฝากผลิตภัณฑ์บอสแคร์ด้วยนะครับใครที่มี หนังศีรษะเป็นผดผื่นคันรากผมไม่แข็งแรงผลิตภัณฑ์บอสแคร์แชมพูทั้งสองสูตรทั้งสูตรออร์แกนิกและสูตรเคราตินนะครับมีทรีทเมนต์ด้วย พี่น้องสามารถไปสั่งซื้อได้ที่เพจบอสแคร์นะครับวันนี้โมมี่มากมือขึ้นนี่โคราชเหมาโอเมิร์พี่น้อง นะครับ เมื่อนี้ก็เลยบ่ได้มีมาฝากพี่น้องชัยภูมิแต่ว่าสามารถสั่งในเพจได้นะครับไม่มีค่าส่งนะครับจัดส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางและครีมอาบน้ำดีราสกินของแอนอรดีในพันนะครับผิวเปล่งปลั่งสดใสไม่หมองคล้ำนะครับมีวิตามินซีลดเลือนริ้วรอยให้ผิวสม่ำเสมอเรียบเนียนนะครับมีสารต่อต้านอนุมูลอิสระไม่ทำให้ผิว เอ่อ เหี่ยวย่นหรือแห้งกร้านนะครับพี่น้องใส่ครีมอาบน้ำดีราสกินของแอนอรดีนะครับในราคาพิเศษโปรโมชั่นวันนี้นะครับใครมีปัญหาเรื่องกลิ่นปากปัญหาระดับชาติให้พี่น้องปัญหาปากเหม็นเนี่ยนะครับ ต้องใช้บอสแคร์นะครับยาสีฟันทั้งสองสูตรมีสูตรสมุนไพรและสูตรฟูไลสูตรสมุนไพรรักษาโรคเหงือกและรากฟันผู้ไหนมีฟันบวมปวดเหงือกบวมหรือปวดฟันอยู่เป็นประจำนะครับต้องใช้ บอสแคร์ยาสีฟันนะครับสูตรสมุนไพร สูตรที่สองครับสูตรฟูไลขจัดคราบชากาแฟ นะครับคราบเหลืองคราบหินปูนนะครับคราบบุหรี่เอแต่ฟันเหลืองนะครับพี่น้องใส่สูตรฟูไลทั้งสองสูตรทั้งวันกลางคืนน้ำลายไม่เหม็นบูดตื่นเช้ามามีลมหายใจที่สดชื่นฟันขาวยิ้มอย่างมั่นใจนะครับ สั่งซื้อยาสีฟันบอสแค่วันนี้หนึ่งหนึ่งกล่องใช้ได้หนึ่งเดือนไม่หมดนะครับหนึ่งกล่องสองร้อยบาทสองกล่องสามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับ และพี่น้องต้องดูแลเพื่อบุคลิกภาพนะครับของตัวเองนะครับผมสวยฟันสวยปากหอมนะครับบางคนหนาทางดังคมนะครับดูแลตัวเองนะครับเพื่อคุณภาพ และต้องใช้ของคุณภาพนะครับที่เพจบอสแคร์นะครับไม่มีค่าจัดส่งนะครับไม่มีค่าส่งนะครับวันนี้ปกติสิมีการมาตั้งบูธอยู่หน้าห้างแต่เมื่อวานนี่ของเหมิดพี่น้องโคราชเมาเอาเหมิด นะครับ โอกาสหน้ากันนี้โอกาสมาอีกกระเสียวมาฝากพี่น้องเขามาเป็นบูธและบับปุกนี้กันพี่น้องสนใจสามารถนะครับสามทุ่มโดยประมาณครับเปิดทำการแสดงครับสามทุ่มโดยประมาณเปิดทำการแสดงนะครับกราบขอบพระคุณครับ
เจอกัน